สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการชีวิตนี้ยังมีหวัง ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ สำนักประชาสัมพันธ์เขตสาม กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ในเดือนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งความรักค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องรักอย่างไรให้ใจเปี่ยมสุขนะคะ และวันนี้ก็มีวิทยากรสองท่านนะคะ ได้ให้เกียรติเข้ามาร่วมพูดคุยกับทางรายการของเราในวันนี้ค่ะ ท่านแรกนะคะ แพทย์หญิงกิติวรรณเทียมแก้ว จิตแพทย์โรงพยาบาลสวนปรุงค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณวุฒิพงษ์ถายะพิง นักเขียนและวิทยากรด้านสุขภาพจิต และศาสนาปรัชญา ขณะนี้ทั้งสองท่านอยู่ในรายการของเรากันแล้วนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะ เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนแห่งความรักกันแล้ว
เดือนแห่งความรักครับครับ
ค่ะ แล้วทีนี้เรามาพูดคุยกันว่าเราจะรักอย่างไรให้ใจเปี่ยมสุขกันค่ะวันนี้
ครับใช่ครับคุณคุณผู้ฟังตั้งใจฟังให้ดีนะครับ
ค่ะ
เพราะวันนี้เราจะแปลงรักให้เป็นพฤติกรรมครับ
ค่ะ ค่ะ
คือทุกวันนี้คนรักกันเยอะนะก็บอกฉันรักเธอนะพ่อแม่ก็บอกรักรักรักนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ก็มีปัญหาทุกครั้ง
อืม
เพราะว่าเพราะว่าพฤติกรรมที่แสดงออกว่ารักเนี่ยไม่ไม่ได้สัมพันธ์กับความรู้สึกไง
ค่ะ
ความรักเป็นความรู้สึก
ค่ะ
แต่วันนี้เราจะเน้นพูดเรื่องของวจีกรรมกับกายกรรมที่สัมพันธ์ว่าอย่างเงี้ยนะเรียกว่ารักเนี่ยครับซึ่งอาจารย์กิติบันก็มีประสบการณ์เยอะมากกับเคสเหล่านี้นะครับครับฮะ
ค่ะ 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 ค่ะต้องสอบถามก่อนเลยนะคะว่าความรักคืออะไรค่ะ
ค่ะ ถ้าจะพูดถึงว่านิยามของความรักนะคะ ก็มีหลายคนให้นิยามไว้ต่างๆนานา จริงๆแล้วความรักเนี่ยก็เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ไม่สามารถจะซื้อหาได้ จะยกไปให้ใครก็ไม่ได้ ใครจะมาเอาก็ไม่ได้ แต่จริงแล้วไอ้ความรักเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันเป็นพลังที่ผลักดันทางธรรมชาติ แล้วก็เป็นพลังอันยิ่งใหญ่นะคะ แล้วความรักเองเนี่ยสามารถจะเป็นพลังผลักดันให้คนเนี่ยประสบความสำเร็จ
อืม
นะคะ หรือมีพลังในการทำงานในการต่อสู้กับอุปสรรคมากมาย แต่พลังเหล่านี้นะคะจะอยู่นานหรือไม่เนี่ยต้องรักแบบมีสติ
ค่ะ
พลังมันก็จะเป็นพลังสร้างสรรค์ที่อยู่กับคนคนนั้นได้ยาวนานค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นความรักแล้ว แต่ว่าเราเป็นทุกข์นี่ถือว่าเป็นความรักที่ยังไงดีคะ
ก็คือถ้ารักเนี่ยนะคะเขาเรียกว่ารักต้องมีสติ เพราะถ้าเกิดว่าเราจะเห็นว่าความรักเนี่ยมันมีหลายประเภท
อืม ค่ะ
แต่เวลาในเทศกาลเดือนกุมภาพันธ์หรือวันวาเลนไทน์เนี่ยทุกคนก็จะพูดถึงเรื่องความรักในเชิงความรักแบบหนุ่มสาวนะคะหรือความรักแบบเชิงชู้สาว
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีความรักหลายประเภทนะคะ
ค่ะ
เช่นเรามีความรักในเรื่องของในครอบครัว แม่รักลูก พ่อรักลูก ลูกรักแม่นะคะ
อืม
เป็นความรักเพื่อนนะคะ เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนที่รักกัน เป็นความรักสิ่งแวดล้อมรักสัตว์
ค่ะ
หรือเป็นความรักชาตินะคะ หรือรักสถาบันอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักเนี่ยมีหลายรูปแบบจริงๆแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วรักในวัยรุ่นนี้เป็นอย่างไรคะ
<laughs> รักวัยรุ่นก็
<chuckles> ค่ะ
ก็ก่อนจะรักวัยรุ่นนะขอขอขอเรื่องนิยามหน่อยนะ
ค่ะได้
ค่ะ
เพราะว่าคนนิยามเยอะนะอาจารย์เนาะ
ได้
ใช่
ต่างกัน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เยอะแยะมากนะแต่โดยส่วนตัวแล้วนะผมชอบนิยามของคุณหมอขนานหัสสิริ
ค่ะ
ซึ่งอดีตท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุงซึ่งท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ได้เรียนหลายวิชากับท่านและท่านบอกว่ารักเนี่ยท่านนิยามว่าเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านบอกคือ care and study คือดูแลเอาใจใส่และเรียนรู้ในสิ่งที่เรารักเช่นคนคนคนรัก
อืม เรียนรู้ ค่ะ
ชอบที่จะดื่มชาเนี่ยก็จะรู้จักชาทั้งโลกเลย
ค่ะ อื
ใช่ค่ะ
ม
คือดูแลเอาใจใส่แล้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วจะรู้ว่าวิธีดูแลเอาใจใส่ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นง่ายที่สุดคือแปลงรักให้เป็นพฤติกรรมหรือนิยามเลยความรักคือ
ค่ะ
care and study
อืม
care คือดูแลเอาใจใส่ในสิ่งที่เรารักแล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่เรารักว่าเขาเป็นอะไรยังไงใดๆอย่างเงี้ยครับถ้าทำได้สั้นๆนี้นะก็คือก็คือรักจริงๆอ่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยขยายไปรักวัยรุ่นก็เป็นยังไงครับก็หวือหวาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หวือหวาพอผิดหวังมาก็ฆ่าตัวตายไม่งั้นก็ฆ่าผู้อื่นตายไม่งั้นก็ซึมเศร้าไปสองเดือนไม่ไปเรียนหนังสืออะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นรักในวัยรุ่นจะเป็น
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
feeling ล้วนๆ
อืม
เป็นความรู้สึกร้อน
ร้อนแรง
ร้อนแรงมากแล้วก็โดยเฉพาะบันแห่งความรักเดือนความรักนี่
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่าค่อนข้างอันตรายเนาะอาจารย์นะเพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายเขาไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
อื
อืม
วัยรุ่นหญิงเนี่ยเขาจะ
ม ค่ะ
เขาจะปลื้มเวลาอยู่กับผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
เพื่อนชายดูแลเอาใจใส่นั่นนู่นนี่นะแล้วยิ่งสมมติว่าเป็นเด็กหญิงที่เติบโตมาจากขาดความรักจากพ่อหรือครอบครัวนะมาเรียนหนังสืออยู่ในเมืองเจอเพื่อนชายอยู่ด้วยก็รู้สึกอบอุ่นจังเลยอย่างเงี้ยครับอยู่ใกล้นะอบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นขณะที่ผู้ชายก็อบอุ่นก็ลูบผมก็ไปเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม <chuckles>
อืม
ค่ะ
อ่านั้นธรรมชาติเหมือนกันนี่อาจารย์ขยายได้ดี
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็คือรักแบบวัยรุ่นเนี่ยมันเป็นอย่างที่บอกว่าเป็น
อ่าอันตราย ต้องระวังครับ
อืม
อารมณ์นะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังสติยังไม่พอ
อืม
นะคะแล้วรักแบบวัยรุ่นเนี่ยมันก็จะมีปนเรื่องของความใคร่มาด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ถึงบอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมองความรักต่างกันอย่างที่อาจารย์แดงบอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าผู้หญิงเนี่ยก็จะมองอะไรที่มันเหมือนโลกสวยนะคะเป็นแบบมี
อืมสวยงาม
อืมโรแมน
จินตนาการนะคะ
ค่ะ
ติก
โร
ความ
เนี่ย
แมนติก
รักคือการให้
ใช
ครับค่รับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผู้ชายเนี่ยก็จะมองอีกเรื่องหนึ่งผู้ชายเนี่ยจะแยกไม่ค่อยออกระหว่างโดยเฉพาะวัยรุ่นนะคะความรักกับความใคร่เพราะฉะนั้นเนี่ยการมุมมองเนี่ยผู้หญิงผู้ชายก็คบกันเนี่ยก็จะมีจินตนาการต่างกันละ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
นะผู้ชายก็จะ คือความรักคือต้องการหมายถึงว่าในเรื่องของมีอะไรด้วยกันด้วยอย่างเงี้ยแต่ผู้หญิงเนี่ยไม่ได้มองแค่นั้นมองว่าความอบอุ่นการดูแลเอาใจใส่หรือในอนาคตที่จะได้แบบอยู่ด้วยกันหรือแต่งงานกันเพราะฉะนั้นจึงเป็นปัญหาว่าในช่วงวาเลนไทน์เนี่ยผู้หญิงหลายคนก็มีทัศนคติที่อาจจะมีเกิดอันตรายได้เช่น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อตัวเองรักก็ยอมให้ทุกสิ่งผู้หญิงเนี่ยมักจะเป็นเพศที่ทุ่มเท
ค่ะ
อืม
นะคะก็จะยอมให้ฟรีทั้งกายและใจนะแต่
<chuckles> ฉันยอมให้เธอแล้วทุก
ค่ะ
ผู้ชายเนี่ยจะไม่ได้คิดแค่นั้นคือให้
อย่าง
ค่ะ
ฉันก็จบอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ได้หมายว่าอันนั้นเป็นเป็นเรื่องของข้อผูกมัดหรือ
ค่ะ
คำสัญญาอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งเราพบบ่อยๆว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยนะคะผู้หญิงก็จะคือจะเสียใจในอนาคตทำนองนี้นะคะที่ต้องฝากเตือนกันในวัยรุ่นค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้ต้องระมัดระวังมากนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ก็จะมีผู้ชายจำนวนหนึ่งที่ใช้โอกาสนี้
อืม
อ่า
อืม
ฉกฉวยโอกาสว่าฉันรักเธอนะ แล้วเธอรักฉันใช่ไหม
ค่ะ
เราก็คบกันมาปีหนึ่งแล้วนะ
อืม
ค่ะ
อ่าวันนี้วาเลนไทน์กุหลาบหนึ่งดอกแล้วก็
ขอร้องอ้อนวอน
ค่ะ
อ้อนวอนขอกอดหน่อยนะ
<laughs> เออ
ค่ะ
แล้วก็นั่นนู่นนี่ก็เตลิดเปิดเปิงไงอ่า
ใช่
ค่ะค่ะ
ผู้หญิงก็ใจอ่อนไงอยู่ก็นอกจากความรู้สึกที่รู้สึกอบอุ่นแล้วเนี่ยก็ใจอ่อนด้วยไง
ค่ะ อื
อ่าแล้วก็
อืม
ม
ยอมสุดท้ายก็ตกเป็นของผู้ชาย
ค่ะ
คบกันได้สักพักเลิกอ่ะที่ที่คุยประเด็นนี้คุณผู้ชายที่ฟังรายการอยู่ ไม่ได้บอกว่าผู้ชายไม่ดีนะครับ ผมและอาจารย์กิติบันกำลังคุยในทางจิตวิทยานะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นเช่นนั้นมันนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
เมื่อรู้แล้วรู้ไปทำอะไรล่ะ รู้ไปรู้เท่าทันไงครับ
ค่ะ
ค่ะ
รู้เท่าทันก็คือผู้หญิงก็ต้องระวังใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้อง
อืม
อ่า รู้เท่าทันวัยรุ่นชายก็ต้องรู้ทันตัวเองอะว่าอ๋อธรรมชาติโดยจิตวิทยามันเป็นอย่างนี้มันนั้น
ค่ะ อารู้ ของผู้ชาย
จะต้องอยู่ห่างหน่อยนึง
อืม
ค่ะ
ห่างๆวัฒนธรรมไทยเนี่ยดีออก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
ใช่ไหมโบราณนะครับป้องกันปัญหาสารพัดครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่ากัน ค่ะ
ค่ะ
เพราะเวลาอยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยนะคะคือการอยู่สองคนหรือสองต่อสองเนี่ยเป็นความเสี่ยงเพราะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ว่าโดยบรรยากาศหรืออารมณ์ที่มันพาไปนะคะมันก็จะห้ามยาก
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตัดไฟแต่ต้นลมก็คือ
อืม
ค่ะ
อย่าเปิดโอกาสให้อยู่ตามลำพังในบรรยากาศที่มันโรแมนติกอะไรทำนองนี้นะคะก็จะช่วยป้องกันปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในวัยรุ่นเนาะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะแบบรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นบุคคลที่ชำรุดแล้วหรือมีตำหนิหรือบางคนพอเลิกลากันไปเนี่ยผู้อีกฝ่ายหนึ่งก็จะรู้สึกแย่นะคะหรือว่าตัวเองไม่มีคุณค่า
ค่ะ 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 ค่ะ
หรือการท้องในวัยรุ่นเนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญในปัจจุบันนี้
ค่ะ
นะคะหรือแม่คุณแม่ยังเด็กเนี่ยนะคะคุณแม่วัยรุ่นเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็สังคมในปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาเยอะขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็สืบเนื่องจากเนี่ยนะคะเทศกาลแห่งความรัก
ครับ อืมครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเนี่ยผู้หญิงต้องรู้เท่าทันผู้ชายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รู้ตัวว่าเราชอบอบอุ่นแต่เมื่อไหร่อบอุ่นแล้วไปอยู่ใกล้ผู้ชายเนี่ยเราเราจะเสียหายนะเพราะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นั้นห่างๆไว้หน่อย
ค่ะ
อืม
ผู้ชายก็ให้รู้ทันตัวเองว่าโดยธรรมชาติของผู้ชายเนี่ยเวลาอยู่ใกล้แล้วตัวเองเตลิดเปิดเปิงไงเ
อืม
ค่ะ
พราะนั้นรักผู้หญิงก็ให้เกียรติผู้หญิงก็อยู่ห่างกันนิดนึง
ค่ะ
อืม
แต่ปัจจุบันจับมือถือแขนกันหมดเลยไงก็เลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไปหมดเลยไง
ค่ะ
ในอดีตวัฒนธรรมไทยเนี่ยคือ จับมือก็ผิดผีแล้วใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยวัฒนธรรมไทยเนี่ยมันป้องกันได้เยอะนะ
ค่ะ
ต้องใช่ใช่ค่ะ
อาจารย์เนาะ ป้องกันสารพัดเลยนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ดีมากเลยอ่ะครับ
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นอย่างเช่น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
การจับมือถือแขนใช่ไหมมันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะมีสิ่งต่อๆไป
อ่า
ต่อไป
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
จะเห็นได้ว่าในเรื่องของมุมมองความรักนั้น ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะคะดังนั้นเราควรที่จะรักกันอย่างมีสตินั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วรักมีข้อดีทางสุขภาพจิตอย่างไรบ้างคะ
ก็อย่างที่เรียนได้ทราบว่ารักความรักเนี่ยมันเป็นพลังแห่งสร้างสรรค์นะคะเป็นพลัง
ค่ะ
ที่ดีมากเราจะเห็นว่าคนที่มีความรักเนี่ยจะมองโลกเป็นสีชมพูทุกอย่างสดใสนะคะมีอนาคตมีพลังที่จะทำงานนะคะหรือตั้งใจทำภารกิจอะไรต่างๆให้สำเร็จลุล่วง
ค่ะ ค่ะ
นะคะเราจะเห็นเลยว่าคนสำคัญสำคัญในโลกแห่งนี้ก็เติบโตมาได้ความรักของแม่นะคะและความรักอันนี้มันก็เป็นพลังผลักดันให้เกิดความยิ่งใหญ่ขึ้นในโลกแห่งนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่แต่มันต้องมีสติอย่างที่บอกเพราะถ้ามนุษย์เราส่วนใหญ่เวลารักแล้วเราก็จะรักแบบคาดหวัง
ค่ะค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
คาดหวังอีกฝ่ายหนึ่งหรือคาดหวังว่าจะเป็นอย่างที่ตัวเองต้องการ
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็บางทีก็ผิดหวังพอผิดหวังตัวเองก็จะรู้สึก
ค่ะ เสียใจ
เป็นทุกข์ค่ะเสียใจซึมเศร้าอะไรแบบนี้
อืม ค่ะ
นะคะ และอย่างหนึ่งแล้วเนี่ยคนเรามีความรักเนี่ยมักจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ค่ะ
ความหมายคือพอรักสิ่งใดสิ่งหนึ่งรักคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็คาดหวังนั่นแหละเหมือนว่าตัวเองจะต้องให้เขาเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
หรือจะมุมมองเนี่ยจะเปลี่ยนไปแล้วจะแสดงหึงหวงหรือเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมาก เราจะเห็นว่าหลายคนเนี่ยบางคนคบกันเป็นเพื่อนเนี่ยจะไม่ค่อยทะเลาะกันแต่พอเปลี่ยนสถานะเป็นแฟนเนี่ยทะเลาะกันบ่อยเลย
ค่ะ ค่ะ
พอบอกว่าพอกลับไปเป็นเพื่อนใหม่อ้าวไม่ทะเลาะกันแล้วเห็นไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในความรักเนี่ยมันมีความคาดหวัง
อืม
นะคะอันนี้นี่ก็เป็นประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งเราจะเห็นว่าในโลกปัจจุบันของโซเชียลมีเดียเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นว่ามีคนหลายคนเลยที่เป็นหลงรักหลงไหลได้ปลื้มกับคนในโซเชียลมีเดียไม่ว่าในเฟซหรือในไลน์ที่คุยกันแต่คนข้างๆเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกรักแล้วอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญในในในโลกแห่งนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โลกใหม่ยุคใหม่ใช่ไหมโลก
ค่ะ
ใช่
ยุคใหม่ครับ
เพราะว่าเวลาเราคุยกันทางเฟซหรือคุยกันทางไลน์เนี่ยมันเป็นคำพูด
อืม
แล้วแต่มนุษย์แต่ละคนก็จะมีจินตนาการของตัวเองไปด้วยเหมือนคนสมัยก่อนเวลาอ่านนิยายเคยอ่านนิยายเป็นในหนังสือนิยายไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
เราก็จะมีภาพของเราพระเอกนางเอกในใจของเราซึ่งเป็นสิ่งที่จิตใจมนุษย์ต้องการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกว่าคนสมัยนี้ก็เลยไปหลงรักหลงไหลได้ปลื้มกับคนในโซเชียลมีเดีย ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับ ก็ ประเด็นผมก็อยากจะฝากไว้นะครับคือเรื่องของแปลงความรู้สึกรักให้เป็นพฤติกรรม
ค่ะ
เพราะความรักเนี่ยใครๆก็บอกได้ว่า ผมรักคุณนะแม่รักลูกนะลูกรักพ่อแม่นะได้ทั้งนั้นแต่ว่าการแปลงรักให้เป็นพฤติกรรมนี่สำคัญมากเพราะว่าอย่างมีรายหนึ่งนะนักเรียนม
ค่ะ
หกโรงเรียนดังเชียงใหม่เนี่ย
ค่ะ
ได้รู้จักแล้วก็ไปสนับสนุนเข้าทางสุขภาพจิตเนี่ย
ค่ะ
เขาก็เอนทรานติดมหาวิทยาลัยแล้ว
อืม
แล้วก็บอกว่าพี่แดงครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมเอนติดมหาวิทยาลัยแล้วนะแต่ผมไม่รู้เลยว่าผมเป็นลูกที่พ่อแม่ปลื้มหรือเปล่าเนี่ย
อื
อืม
โอ้โหคุณหมอเราฟังแล้ว
ม
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือก็แสดงว่าความรู้สึกที่เด็กรับรู้ว่ารักเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่รู้สึกจริงๆไงแต่ไม่ได้หมายความพ่อแม่ไม่รัก
อืม ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นเนี่ยการแปลงรักให้เป็นพฤติกรรมจึงสำคัญมากนะครับ
ค่ะ
เรื่องแรกก็คืออยากจะฝากไว้คือหนึ่งฟังกันก่อน
ค่ะ
ฟังพ่อแม่ฟังลูกลูกฟังพ่อแม่เพราะทุกวันนี้ไม่ฟังไง
ค่ะ
พูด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 อ่าไม่มีการฟังกันในขณะที่ทางศาสนาปรัชญาเนี่ยการฟังคือการแสดงความกรุณาอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ
ค่ะ
และเป็นรากฐานแห่งการช่วยเหลือทางด้านจิตวิทยาทุกอย่างนั้นฟังแค่เราฟังก็คือให้เกียรติละ
ค่ะ
ฟังก็แปลว่ายอมรับแล้วก็แสดงความรักละอันนี้เป็นเรื่องแรกนะเดี๋ยวค่อยต่ออีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับช่วงนี้นะคะ เราจะไปติดตามรับชมสารคดีพลังใจค่ะ ตอนวันคนพิการสากลค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับสารคดีพลังใจนะคะ คุณผู้ชมคะชีวิตที่มีพลังใจนั่นก็คือชีวิตที่มีคุณภาพ มีความหวังนะคะ มีความหมายและมีประโยชน์ยังสันติสุขทั้งต่อตนเองและผู้อื่นค่ะ การรู้สึกถึงความมีคุณค่าของตนเองนั้นนะคะ ก็จะส่งผลให้มีพลังสุขภาพจิตที่เข้มแข็งและเบิกบานค่ะ วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับงานวันคนพิการสากลนะคะ ที่จัดที่ห้างพรอมินาดาค่ะ เราไปดูความร่วมมือนะคะของเครือข่ายในการดูแลผู้พิการนะคะ แล้วก็ความรู้สึกของผู้พิการกันค่ะว่ามาเข้าร่วมกับงานนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้าง ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
ความสำคัญเรามีกฎหมาย
ต้องขอขอบคุณ ทั้งหน่วยงานราชการนะคะภาคเอกชนนะคะที่ให้การสนับสนุน
นะครับที่จะช่วยส่งเสริม สนับสนุนผู้พิการ
การจัดงานวันคนพิการในปีนี้ค่ะ
ในทุกด้านนะครับ
และก็
ไม่ว่าจะเรื่องของสังคม
คาดหวังว่าแต่ละปีเราจะได้รับความร่วมมือจากท่านมาโดยตลอดนะคะ
ไม่ว่าในเรื่องของการพัฒนาไม่ว่าในเรื่องของ
อย่างที่นำเรียนค่ะกิจกรรมก็ได้หมด
การกีฬานะครับการว่า
ในช่วงเช้าสิบบูธนะคะก็จะมีการสแตมป์
อย่างเช่น สถานประกอบการที่รับผู้พิการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติงานเนี่ยในภาพรวมทั่วประเทศเนี่ยอาจจะมีจำนวนน้อยแต่ว่าผมเชื่อว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับเมื่อคนพิการเขามีความรู้มีความสามารถมีการส่งเสริมสนับสนุนจากทุกภาคส่วนเนี่ย
รางวัลให้กับท่านเพื่อที่จะได้จับรางวัลในช่วงบ่ายค่ะ อ่า ตอนนี้น้องๆพร้อมแล้ว
เขาก็จะมีโอกาสมีศักยภาพแล้วก็สามารถอยู่ร่วมในสังคมได้
นะคะ เพื่อ รอการเช็ค sound ของนักดนตรีค่ะ
เช่นเดียวกับคนปกติ
พบการแสดงชุด
ก็เป็นความรู้สึกดีๆนะครับที่เราได้มีโอกาสช่วยเหลือคนอื่น ในขณะที่เรายังมีความสามารถที่จะทำได้นะครับนะผมก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับถ้าท่านมีโอกาสที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ก็อย่าได้ ลังเลเลยนะครับนะรีบเข้ามาช่วยกันนะครับสังคมบ้านเมืองเราจะได้ดีขึ้นนะครับ
ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ทางสมาคมเราได้เป็นส่วนหนึ่งของงานกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ก็ได้นำเอาบูธนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีของคนตาบอดนะครับ มาโชว์ในงานนี้นะครับ แล้วก็ได้นำเอาคนตาบอดเข้ามาร่วมงานนี้น่าจะประมาณเกือบเจ็ดสิบคนนะครับ แล้วก็แนวทางการพัฒนาคนตาบอดเนี่ยทางสมาคมก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนโครงการต่างๆนะครับ เป็นโครงการลักษณะของการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้คนตาบอดได้เข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานที่เขาพึงมีพึงได้ครับ
วันคนพิการสากลนะครับ ก็ ที่นี่นะครับของเชียงใหม่เนี่ยจัดทุกๆปีเลยนะครับ แล้วก็ที่ห้างพร้อมเนี่ยทั้งสองเราสองคนก็ได้เป็นตัวแทนของกลุ่มสมาชิกคนหูหนวกภาคเหนือนะครับ ชมรมคนหูหนวกเชียงใหม่นะครับ ก็ร่วมแสดงนะคะบนเวทีก็รู้สึกภาคภูมิใจ ที่คนพิการแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองผู้ดูแลนะครับ ได้เข้ามาร่วมชม ได้เข้ามาร่วมงานนี้นะครับ ก็มีคนพิการทุกประเภท ก็เข้ามาร่วมแล้วก็รู้สึกว่าโอ้สังคมเปิดโอกาสให้คนพิการมากยิ่งขึ้น รู้สึกดีมากเลยค่ะคล้ายๆกับ คนหูหนวกกับคนปกติก็ คิดว่ามี การใช้ชีวิตร่วมกันกันอยู่ในสังคมร่วมกันได้นะคะ เป็นปกติครับ
และแนวทางต่อไปในการ สมาคมหูหนวกเนี่ยมีการที่จะพัฒนาสมาคมยังไงต่อไปคะ
ผมคิดว่าการพัฒนาของกลุ่มสมาชิกคนหูหนวกนะครับ ก็ดูจากการล่ามนะครับ ที่ที่ว่าเราอยากให้มีล่ามขยายมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เชียงใหม่มีล่ามนิดเดียวนะครับ อยากจะทำโครงการสอนภาษามือต่างๆ แล้วก็เพิ่มล่ามไม่ว่าจะเป็นลูกหลานของคนหูหนวกที่เขาพอจะได้ภาษามือก็อยากให้เขามาเป็นล่ามภาษามือให้กับพวกเราเหมือนกัน รวมถึงตู้ภาษามือ ที ที อาร์ เอส ตอนนี้ก็มีการ ขยายตู้เพื่อเพิ่มความช่วยเหลือให้กับคนหูหนวกนะครับ แม้ว่าตู้จะน้อยล่ามจะน้อย แต่ก็ได้รับยังได้คงได้รับความร่วมมืออยู่เสมอนะครับ ยังมีผู้ใหญ่ที่ช่วยแล้วเราก็คิดว่าเราจะให้ความร่วมมือกับทั้งภาครัฐหรือว่าเอกชนในการพัฒนาคนหูหนวกให้สามารถอยู่ได้แล้วก็พัฒนาได้ดียิ่งขึ้นครับ
แล้วก็อยากจะฝากอะไรทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
ก็ผมก็รู้สึกขอบคุณมากครับที่ทุกท่านเข้ามาร่วมงานในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
จะเห็นได้ว่าค่ะเราได้เห็นนะคะความร่วมมือของภาคีเครือข่ายค่ะทั้งภาครัฐนะคะแล้วก็ภาคเอกชนที่ร่วมกันนะคะช่วยเหลือผู้พิการค่ะและผู้พิการเองนะคะก็รู้สึกมีคุณค่าในตนเองนะคะแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจค่ะในการที่สังคมนะคะให้การช่วยเหลือแล้วก็เห็นคุณค่าของพวกเขาค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมยังติดตามรับชมในช่วงของรายการชีวิตนี้ยังมีหวังนะคะ ซึ่งวันนี้เราได้พูดคุยกันในเรื่องของรักอย่างไรให้ใจเปี่ยมสุขค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ ในเรื่องของการแสดงความรักอย่างไรให้เหมาะสมค่ะ
ค่ะ
เชิญคุณหมอ
จริงๆแล้วเนี่ยนะความรักอย่างที่เรียนได้ทราบนะคะว่ามันเป็นพลังยิ่งใหญ่และพลังสร้างสรรค์ทีนี้การที่เราจะรับรู้ได้ถึงความรักเนี่ยนะคะจริงๆต้องเริ่มต้นตั้งแต่วัยเด็กเลย
ค่ะ ค่ะ
คือคนที่จะรักคนอื่นเป็นเนี่ยต้องเคยได้รับความรักมาก่อน
อืม
ง่ายๆนะคะเราสังเกตเด็กกำพร้าเด็กที่โตมาเติบโตจากสารเด็กกำพร้าเนี่ยโตขึ้นมาเขาอาจจะรักใครไม่เป็นเพราะเขาไม่เคยได้รับความรักมาก่อนแต่เด็กที่มีพ่อแม่ดูแลอบอุ่นนะคะแล้วก็มีการฝึกสอนระเบียบวินัยมีรู้จักกฎเกณฑ์ต่างๆในชีวิตเนี่ยโตขึ้นมาเขาก็สามารถที่จะรักคนอื่นเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วหลายคนเนี่ยที่ขาดความรักในวัยเด็กพอโตขึ้นมาเนี่ยก็จะมีลักษณะโหยหาหรือแสวงหา
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็ไม่เคยรู้สึกว่าจะมีความรักจริงๆ
อืม
นะคะนั่นการแสดงออกความรักเนี่ยนะคะของในคนไทยเนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งก็คือในวัฒนธรรมไทยเนี่ยเราไม่ค่อยได้มีการแสดงออกถูกสอนให้แสดงออกทางอารมณ์ความรู้สึกเยอะ
ค่ะ
นะคะแต่ว่ายุคสมัยนี้เปลี่ยนไปเด็กสมัยนี้เนี่ยนะคะการสื่อสารข้อมูลทั่วโลกมันเข้าถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มตั้งแต่ครอบครัวเลยเช่นแม่ที่จะบอกว่ารักลูกเนี่ยนะคะ
ค่ะ
นอกจากคำพูดแล้วก็ต้องมีการแสดงออกเช่นการกอดการชมเชยเขาเวลาที่เขาทำดี
ค่ะ
หรือมีอะไรก็พูดคุยกันเหมือนเพื่อนให้เขาเหมือนให้ความเคารพหรือว่ายอมรับเขาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวนี่สำคัญคือเด็กหลายคนเลยที่จะเติบโตด้วยเขารู้สึกไม่สำคัญเช่น
ค่ะ
พ่อแม่ไม่บอกโกหกว่าตัวเองไม่มีเงินพอลูกต้องการอะไรก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาให้โดยไม่บอกความจริงอันเนี้ยคือการที่ไม่ได้ยอมรับว่าเขามีตัวตนในบ้าน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะซึ่งอันนี้จะทำให้เด็กรู้สึกว่าเหมือนถูกทรยศหักหลังซึ่งเราพบบ่อยๆอย่างกรณีเช่นการรับเด็กมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมเนี้ย
ค่ะ อืม
แล้วไม่ได้บอกความจริงเรื่องพ่อแม่ที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอเด็กมารู้ที่หลังเนี่ยก็จะกลายเป็นความโกรธแทน
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นการสื่อสารเนี่ยอย่างบอกอารมณ์ความรู้สึกตรงไปตรงมาแสดงออกการกอดกันในครอบครัวนะคะการชมเชยเมื่อทำดี
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าทำผิดอะไรก็ต้องตักเตือนนะคะคือรักที่ถูกต้องต้องรักแบบมีวินัยนะคะมีกรอบมีการสอนในเรื่องของคุณธรรมนะคะหรือการมีความละอายใจซึ่งจะนำไปสู่ในอนาคตเนี่ยคนเราเนี่ยอย่างเรื่องในความรักในเชิงชู้สาวคุณธรรมหรือความละอายใจเนี่ยจะเป็นตัวยับยั้งชั่งใจได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือการนึกถึงพ่อแม่อย่างในวัยรุ่น นะคะถ้าเกิดจะทำอะไรเกินเลยเนี่ยถ้าเกิดนึกถึงหน้าหน้าพ่อแม่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะช่วยในการยับยั้งชั่งใจ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่สำคัญก็คือสื่อในแสดงให้ว่าเรารักนะคะโดยเฉพาะคำพูดและการรับฟังอย่างที่อาจารย์วุฒิพงศ์บอกนะคะ
ค่ะ
การรับฟังคนอื่นเนี่ยหมายถึงว่าเรายอมรับหรือเราให้เกียรติอีกฝ่ายหนึ่งที่จะฟังความคิดเห็นของเขายอมรับว่าเขามีตัวตนหนึ่งในที่นั้น
ค่ะ
นะคะมันก็จะทำให้การสื่อสารเนี่ยดีขึ้นได้นะคะอันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งที่จะเปลี่ยนจากว่าความรักในการแสดงออกนะคะต้องให้อาจารย์วุฒิพงศ์เพิ่มเติม
ค่ะ
การแสดงออก
ครับก็จะเพิ่มเรื่องการสื่อสารนะครับ
ค่ะ
นอกจากตั้งใจรับฟังซึ่งกันและกันแล้วแม้ว่าจะเป็นคู่รักเชิงฉันชู้สาวหรือคนในครอบครัวหรือในสังคมพ่อแม่ลูกหรือที่ทำงานตั้งใจรับฟังซึ่งกันและกันแล้วต่อมาน้ำเสียงที่ใช้นะครับ
ค่ะ อืม
ให้พูดเสียงกลางๆนะครับ
ค่ะ
คือไอ้เสียงกลางมันเป็นทฤษฎีการสื่อสารเลยนะแล้วในเชิงบุคลิกก็เป็นทฤษฎีของอีริกเบิร์นอาจารย์จำได้เนาะ
อืม ค่ะ
อืม
ทฤษฎีว่าด้วยการสื่อสารระหว่างบุคคลนะว่าการสื่อสารที่แสดงความรู้สึกห่วงใยใส่ใจเนี่ยต้องเป็นน้ำเสียง
ค่ะ
nurturing คือน้ำเสียงกลางๆเช่นเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
ค่ะ อืม
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับเป็นไงบ้างลูกอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็วิจัยด้วยเมืองนอกนะครับว่าครูที่พูดน้ำเสียงแบบเนี้ยแบบกลางๆก็เรียก
อืม
nurturing เนี่ย
ค่ะ
เด็กจะชอบอบอุ่นแล้วก็พ่อแม่ที่พูดเงี้ยลูกไม่หนีออกบ้าน
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็วิจัยอีกว่าแม่ที่พูดเสียงสูงเนี่ย
ค่ะ
อืม
ลูกก็ชอบหนีออกบ้านครูที่พูดเสียงสูงแวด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 เด็กก็ไม่อยากเรียนด้วย
ค่ะ
อืม
เช่นกับเจ้านายพูดเสียงสูงเสร็จลูกน้องเหมือนกันลูก
อืม ค่ะค่ะ
อืม
น้องก็ไม่อยากเจอเพราะนั้นแค่น้ำเสียงนะ
โอเค
ค่ะ
ที่ที่ที่จะใส่ความหมายว่าเสียงแบบนี้อบอุ่นดังนั้นเราจึงเห็นในบทละครไงว่าเวลาพระเอกจะบอกรักนางเอกนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อ
เขาบอกด้วยน้ำเสียงกลางๆเนิบ
อืม ค่ะ
นุ่ม
เนิบนิดหน่อยเนี่ยเรียกน้ำเสียง nurturing เพราะนั้นเนี่ยก็ฝึกได้นะครับคุณคุณผู้ชมครับต่อมาใช้เสียงกลางๆแล้ว
ค่ะ
น้ำเสียงกลางๆแล้วก็พูดช้านิดหน่อย
ค่ะ
แล้วเนื้อหาต้องเป็นการห่วงใยใส่ใจอะครับ
อื
ๆอืม
ม
เป็นยังไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหมเทอมนี้เรียนเป็นไงบ้างลูกอะไรเงี้ยนะมีอะไรที่ให้ให้ผมช่วยไหมที่ที่เป็นห่วงเป็นใยอ่ะไม่ใช่การซักไซหรือประเมิน
ค่ะ อื
อืม
บอกเลยนะเป็นห่วงเป็น
ม
หรือตำหนิ
ใยไม่ใช่ซักไซหรือประเมินนะ
ค่ะ <chuckles>
ค่ะ <chuckles>
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ชื่นชม
ค่ะ
เรื่องนี้สำคัญมาก
อืม
ขณะอยู่ด้วยกันเนี่ยค้นหาความดีกันและกันและชมทีละประเด็นชมชมแม้กระทั่งเด็กที่ได้รับการชื่นชมจากพ่อแม่ครอบครัวผู้ปกครองเนี่ยทุกครั้งที่ได้รับการชื่นชมเนี่ยเหมือนเขาได้รางวัล
ค่ะ อืม
ชื่นชมทุกครั้งเขาจะชื่นใจทุกครั้งที่ชื่นใจเขาจะใส่ความหมายไปที่สมองซีกขวาเลยว่าเขาได้รับความรักเขาได้รับการยอมรับนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อันนี้สำคัญมาก แท้ที่จริงเนี่ยมนุษย์เนี่ยสิ่งที่เหนือต้องการความรักคือต้องการความภาคภูมิใจ
ค่ะ
เพราะเมื่อเขาได้รับความรักแล้วเขาจะรู้สึกภูมิใจไง เหนือกว่าความรักนะคือมนุษย์จะมีความภูมิใจ
อืม
และจะขับเคลื่อนชีวิตให้มีพลังนั้นสื่อสารสั้นๆคือตั้งใจรับฟังกัน
ค่ะ
สองพูดด้วยเสียงกลางๆ
ค่ะ
เนื้อหาแสดงความห่วงใยใส่ใจแล้วก็ค้นหาความดีกันแล้วชมชมชมเนี่ยสี่ข้อเนี่ย
ค่ะ
รักละ
ค่ะ สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราพูดคุยกันในประเด็นที่ว่ารักอย่างไรให้ใจเปี่ยมสุข
ครับ ครับ ครับ
และวันนี้ ทั้งสองวิทยากรทั้งสองท่านนะคะ ก็ได้บอกคุณผู้ชมไปแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอนค่ะ เข้าสู่ในช่วงท้ายของทางรายการชีวิตนี้ยังมีหวังแล้วนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางวิทยากรทั้งสองท่านนะคะ แพทย์หญิงกิติวรรณเทียมแก้ว จิตแพทย์โรงพยาบาลสวนปรุง และคุณวุฒิพงษ์ทายพิงค่ะ นักเขียนและวิทยากรด้านสุขภาพจิต และศาสนาปรัชญาทั้งสองท่านนะคะ ที่ได้ให้เกียรติเข้ามาร่วมพูดคุยกันในรายการในวันนี้นะคะ และต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการค่ะ จะเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามกรมประชาสัมพันธ์สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันอารินทิพย์ปันพิมลพร้อมกับผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ